เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ขอบพระคุณ แล้วก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับให้เกียรติเข้ามา รับชม พูดคุยกัน หลายท่านส่งเหรียญมาจำหน่ายก็ซื้อขายกันไปนะครับปฏิเสธกันไปก็มาก ก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทำความเข้าใจเนาะเนื่องจากว่าหลายๆเหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆส่งมา เป็นเหรียญที่ เขาเรียกว่าชำรุดจากการใช้งานหลายคนยังแยกไม่ออกนะครับว่าเหรียญ Error Coin หรือว่าเหรียญที่ชำรุดจากการใช้งานเนี่ย มันแตกต่างกันยังไงก็เป็นเรื่องปกตินะครับคนที่แยกไม่ออกก็เป็นเรื่องปกติเพราะเขาเหล่านั้นครูโด่งมีความเชื่อนะครับเขาเหล่านั้น ไม่ได้อยู่ในวงการนักสะสมนะครับพอดีอาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าน้องๆที่ทำงานตามร้านสะดวกซื้อ อาจจะไม่รู้พอไม่รู้เสร็จปุ๊บ พอเห็นเหรียญผิดปกติหน่อยอ๋อไอ้นี่มันชำรุด นี่มันเป็นเหรียญเขาเรียกผิดพลาดจากกระบวนการผลิตหรือเปล่าพอแยกไม่ออกเสร็จปุ๊บ ไม่ต้องห่วงนะครับสอบถามครูโด่งมาได้ครูโด่งยินดีที่จะตอบนะครับอาจจะช้าบ้างอาจจะอะไรบ้างแต่ว่า จะพยายามตอบให้ได้มากที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดช้าไปก็อย่าโกรธเคืองกัน ในคลิปนี้ EP นี้ครูโด่งเชื่อว่าหลายๆคนหลายๆท่าน มีเหรียญนี้อยู่ในมือ หรือ บางทีผ่านมือแล้วไม่รู้ครูโด่งบอกได้เลยนะครับเหรียญนี้เล่นกันในหนังสือที่มีการประเมินสูงถึง 120,000 บาท 120,000 บาทเลยนะครับเป็นเหรียญปลดหนี้ได้สบายเลยมีเนี่ยโอ้โหสบายเลย 120,000 บาท แต่ถ้าเป็นเหรียญ ผ่านการใช้งาน ครูโด่งก็เชื่อว่าเล่นกันตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักแสนบาทเดี๋ยวลองเข้ามาดูนะครับเหรียญที่ครูโด่งมาพูดถึงวันนี้นะครับเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่เป็นเนื้อทองเหลือง เหรียญนี้จะเป็นเหรียญ 25 สตางค์ตาแผ่นดิน 25 สตางค์ตาแผ่นดินนะครับปี 2500 ใครมี ตรวจสอบแบบที่ครูโด่งบอกเลยนะครับ ตรวจสอบแบบที่ครูโด่งบอก โชคดีอาจเป็นของเราหรือบางทีเราไปวัดเนี่ยไปแลกเงินใส่ กระปุก ในบาทเล็กๆนะครับประจำปีเกิดเราไปโชคดีนะครับถ้าสังเกตเป็นไปขอแลกเข้ามานะครับวิธีการสังเกต เหรียญนะครับปี 2500 ที่อยู่ในมือของครูโด่งเหรียญปี 2525 สตางค์จะมีทั้งหมดอยู่2บล็อกนะครับ2บล็อกบล็อกที่อยู่ในมือของครูโด่งเป็นบล็อกพิมพ์ใหญ่หรือว่าบล็อกหนา เนี่ยบล็อกหนาก็คือนี่ครับผมเลข2เลข5ติดกัน หรือกับอีกจุดหนึ่งก็คือเนี่ยขีดตรงนี้นะครับก็จะตรงหางพอพานแบบนี้ถือว่าเป็นเหรียญปกตินะครับ นี่เป็นเหรียญปกตินะครับทีนี้มาดูเหรียญที่มีราคาสูงกันนะครับเกิดอยู่ในมือของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ก็คือเหรียญ25 สตางค์ตาแผ่นดินปี 2500 ที่เป็นอักษรบาง อักษรบางนะครับอักษรบาง ครูโด่งเน้นย้ำเลยอักษรบางนะครับ อักษรบางดูยังไงอันดับแรกดูเลข2เลข5นะครับเลข2เลข5จะห่างกันมากนะครับ จะมีช่องว่างของตัวอักษรอยู่นะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือมาดูที่พอพานตรงขีดพอพานนะครับ ตรงเขาเรียกว่าขีดของตาแผ่นดินจะไปตรงกลางพอพานนะครับตรงกลางพอพานเห็นไหมครับจะแตกต่างจากอักษรหนามากเลย จึงมี2แบบก็คือแบบหนาอักษรหนาแล้วก็อักษรบางส่วนอักษรบางไม่ทราบจำนวนการผลิตที่แน่ชัดแต่มีการหลุดลอดออกมานะครับคาดว่าน่าจะเป็นเหรียญทดลองบล็อก ก่อนนะครับพอไม่สวยก็อาจจะเปลี่ยนเป็นแบบหนา ก็ลองดูนะครับดู2จุดนี้เท่านั้นเอง ถ้าใครมีรีบเก็บเอาไว้หรือว่าส่งมาให้ครูโด่งดูก็ได้นะครับเดี๋ยวครูโด่งจะพาไปเอาสตังค์ หวังว่าเป็นประโยชน์สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.